ครับข่าวแรกวันนี้จะเป็นเรื่องของเครื่องบิน F-16 ตกในยูเครนคุณผู้ชม กองทัพยูเครนกล่าววันพฤหัสบดีว่าหนึ่งในเครื่องบินรบ F-16 ตกลงโดยอากาศยานลำนี้นะครับเป็นหนึ่งในเครื่องบิน F-16 ที่ทางรัฐบาลกรุงเคียฟนั้นได้รับจากความช่วยเหลือจากโลกตะวันตกเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับกองทัพยูเครนกล่าวผ่าน Facebook ว่าเครื่องบินลำดังกล่าวตกลงในวันจันทร์ขณะที่รัสเซียโจมตียูเครนด้วยจรวดและโดรน ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่มีรายงานการสูญเสียของเครื่องบิน F-16 ในยูเครนและกระทรวงกลาโหมของรัฐบาลเคียฟก็กำลังทำการสืบสวนหาความจริงอยู่ในเวลานี้นะครับในวันพฤหัสบดีเช่นกันนะครับกองทัพยูเครนกล่าวว่ารัสเซียโจมตีช่วงข้ามคืนด้วยโดรน 74 ลำและจรวดนำวิถี 3 ลำระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนนั้นสามารถยิงโดรนตกทั้งหมด 60 ลำในหลายพื้นที่ซึ่งรวมถึงซูมี เคียฟ คาร์คิฟ และเคอร์ซอน เจ้าหน้าที่ในกรุงเคียฟกล่าวว่าเมืองหลวงของยูเครนเผชิญกับการโจมตีด้วยโดรน 3 รอบในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทางด้านรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนเดมิโทร คูเลบากล่าววันกับนักข่าวที่กรุงบรัสเซลส์ก่อนหารือกับรัฐมนตรีสหภาพยุโรปในวันพฤหัสบดีว่ารัฐบาลของเขานั้นกำลังขอให้พันธมิตรนำส่งอาวุธเข้ามาช่วยยูเครนเพิ่มนะครับเขากล่าวว่ายูเครนนั้นจะใช้อาวุธที่ได้ในการโจมตี ที่สมเหตุสมผลต่อเป้าหมายทางการทหารในรัสเซีย ทางด้านรัสเซียนะครับรัฐมนตรีกลาโหมของรัฐบาลเครมลินกล่าวว่าฝ่ายตนสามารถยิงโดรนยูเครนตกหลายลำนะครับรวมทั้งหมดนับได้ 6 ลำในวันพฤหัสบดี ในเขตปกครองเบลโกรดบริยานส์และคาบสมุทรไครเมียที่ถูกรัสเซียเข้ายึดครองครับคุณยมยุทธ